สบายดีพี่น้อง
สบายดี
อ่ะคือหน้ากลับลง เอ้ย น้องอาเต้พี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง หมู่พ่อหมู่แม่เพิ่นมาหลายขนาดพี่น้องเอ้ย มีแต่คนสวยๆงามๆ
น้
น้ำแน่ ทำอยากกินน้ำบ่ ขยับตูดพี่ออกไปนิดหนึ่งกะ อย่า
เวลา
ยังอยากกินน้ำไหมบ่น่ะนะ
ที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมชม ถือว่าเห็นในบรรยากาศ
จอยเตรียมเอาเงินไปซื้อน้ำให้พวกโซกเด้อ
บรรยากาศเป็นการท่องเที่ยว ขอบคุณใจทุก
ป้าโธ่เกือบมัวเบิด
ยัง
กินบ่อิ่ม
บานตรงนี้ก็
พ่อพ่อน้องอาเต้กับหมู่แม่เพิ่นเนาะ มาเบิ่งบ้านมื้อนี้ทีมพ่อน้องอาเต้ลงเตะพี่น้อง ปะทะกับทีมมีไซคนส่งพี่น้องเอ้ย เฮ้ยยิ้ม ยามนั่ง ทีมเก่าเฮาอีกแล้วพี่น้อง ข้างสนาม เจ๊
ไปดิสิบรอบเก้ารอบ
น้ำ
เก๊กฮวย เจดำ เจดำ
ถือว่าทางเราเป็นสาวโลหิตเดียวกัน
บอยลงมา
เจ๊ดำเนี่ยปวดมือแหละบางทงเนี่ย
มิตรหนบกับมิตรหนบกับกาบเจดำว่ะ คนไหนพี่น้องฉลองสวนให้เจดำเลยผม
สงสัยเที่ยวที่ไป
ได้ซื้อเบียร์เพิ่มก็คอมเมนต์เข้ามา
กูได้ซื้อเบียร์เพิ่มก็คอมเมนต์เข้ามาว่าซ่า
ติดต่อทางน้องซุยก็ได้
อยากห่วมสลองส่งให้เจดำ
เว้านะแม่ติดต่อมาได้ ติดต่อทางเกียร์สายแดกก็ได้เฮาน่ะบ่รู้เรื่อง
มือใหญ่ได้เจ๊ดำ
บ่าวดาวเจ้าก็ติดขอบสนามแท้
เราลูกเขาจะได้
กำลังม่วนมันนะพี่น้องรอชมตอนต่อไปทีมพ่อน้องอาเต้ลงไปเลยพี่น้อง
ถือว่าถึง
เป็นไงพี่น้อง
ของทางการขนส่งขึ้นมา
ป้าโตทีมพ่อใหญ่พามพี่น้อง พากันมานั่งทบขี้งัวขี้ควายอยู่แจ้นี่ ผู้สาได้ได้พี่น้อง
บ้านลูกนี่เจ็บจากกำลัง
เชียร์บานว่าสันแล้วพี่น้องพ่อเฒ่าบอย มาติดขอบสนามอีกมื้อหนึ่งว่าสั้น
หมายเลขเจ็ดบอลลูกนี้เจอแบบแล้ว
ไปบุญกับข้าวมาพี่น้องก็ยังมาทัน
ทันไหมยัง
อันมามาเบิ่งบ้านนี่ได้
หมายเลขเก้าหัวงอกเจอสักครั้ง
พี่น้องมีแต่ผู้หล่อๆพี่น้องผู้บ่าวน้อย
ทางน้องเป๊ปซี่
แตกทึน
จะ โยนยิงบานยาวเข้ามา
เมาแล้วเนาะบางคง
บานลูกนี้
โอ้ย
เปิดเข้ามาจะเป็นประตู
อืม โอ้ยมันสิตีเรื่องว่าซะ
หืมหืม นางใส่เต็มที่ว่าสั้น
เออตากูน่ะดูอยู่ทางในสนามผมนะกูบ่ได้ยินซ้ำเสียงมันเสียนะ อันนี้
แต่หมายเลขแปด
เบอร์สิบนะกำลังสิลง
อ่าอ่าพี่น้องเบิ่งเอาเบอร์สิบ
สิบแปดบอลลงให้เนาะ
แต่มันนี่นะเปลี่ยนเบอร์ละ
ใจน้อยๆถือว่าดินได้ดี
เออเออ
เป็นเบอร์หกเพราะว่าเบอร์หกนะยิ้มให้
เออ
อ่า
มันแต่ปะนะครับผม
เออ
ถือว่า
อืม
สำคัญทางสองทีม
พูดได้ว่าเขาอยู่บัตรประสอนเขาไม่ใช่เลย
หัวหน้าทีมเติม
บ่แม่นบ่
ลูกนี้น้องเป๊ปประมาทไม่ได้
แม่น้องอาเต้พี่น้องทีมแม่น้องอาเต้ทีมพ่อน้องเต้พี่น้องกำลังสิลงเข้ามาโอ้ เข้าเข้า
ถือว่าแมวสังหารให้ทางดาวรุ่งไปหนึ่งประตู
อันนี้ซิเมนทีมพ่อน้องอาเต้พี่น้อง อันนี้สิเป็นทีมพ่อน้องเต้พี่น้องกำลังวอร์มกันอยู่
หาทางน้องเป๊ปซี่หมายเลขเก้าจะเป็นผู้ยิงผู้ที่สอง ให้แก่ทางทีม
โอ้
เออเป็นประตูเนาะ
เข้าอีกแล้วเขาจะยิง ลูกโทษพี่น้องทีมนะ ถึงคิวทีมพ่อน้องอาเต้พี่น้อง
อ๋อ
เดทีมพ่อน้องอาเต้
ถือว่าทางน้องเป๊ปซี่เฮาถือว่าได้ยืนเข้าชิงที่หนึ่งในวันที่เก้าเนาะถือว่าได้สามประตูต่อสองเนาะเอออ๋อถือว่าเออทางดาวรุ่งเฮากะชิงที่สามในมืออื่นเนาะกับบ่เป็นอย่าง ถือว่าเข้ามาฮอดรอบสี่ทีมเนี่ยถือว่ายังดีเนาะเออก็ถือว่ายังได้ดีเนาะเออ เนาะเอาถือว่าคุณผู้ชมใจเนาะทางเออทีม ดาวรุ่งเฮาเนาะ
เบอร์หาเด้อพี่น้องพ่อน้องเต้นะ เฮ้ยจอยตัวที่ไปใส่ เออไปเสิร์ฟน้ำ เตรียมพี่น้องเลยกำลังทีมพ่อน้องเต้รับรองว่าดูเดือด หัวหน้าทีมเลยพี่น้องเลยพ่อน้องอาเต้ รับรองมันแน่นอน รอส้มตอนเพิ่นเตะได้เลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังวอร์มอยู่ มื้อนี้เป็น มื้อ มื้อนี้วันหยังวัน วันที่เก้าพี่น้องวันที่เก้านะซิง มาถาลุ้นไปนำกันพี่น้องว่าทีมพ่อน้องอาเต้สิได้อยู่บ่ ทีมพ่อน้องอาเต้จะผู้หล่อ
ชีเลยอ่ะมันยังเป็นเจียอยู่
หอมอย่าง
รู้สึกอยาก
คือไม่มีแต่แนวอยากแต่แนวหอมแท้ อืม <laughs> เจ้าอยากหยัง บ่ เท้า อืมอือ อือแนมหาไม่ได้กิน
คือเตือนว่า
เบอร์เก้าพี่น้องขวัญใจแม่น้องเทนเสือขาวพี่น้อง
บ่แม่นของน้องตุ้ยไว้มาค้าขี้หนาไม่สาวเด้อ
<coughs> มันกันนั้นน้ำกันน่ะแล
ดี้โอบ่ได้เสือนะ
ว
เออกาจะ
พี่น้องตูนนี่ไม่ติดแป้นเลย
มาสร้างมาบ้านปักซองแท้บ่แม่
บ่แม่นบ่บ้านได้นะ นะอันเบอร์เก้าอันไหนอลีตี โอ้
โอ้ย
เออ
เอาว่ามีใส่คนส่งก็ได้ว่าปักซองเนาะ
เออแล้วบ่แม่นเจ้ามีแค่ชื่อ
เบอร์สิบ
เครียดแล้วบ่ขึ้นแล้วบ่ เบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อน
ดีใจเด้อสู้เด้อบ่เขาเห็นสู้เด้อ
แต่บานเล็กออกไปเลย
ทีมเก้าแล้ว
อะไรพี่น้องตอนนี้กำลังลงสนามแล้วพี่น้องดูเดือดขนาดทีมพ่อน้องอาเต้กับทีมพ่อน้องเทนพี่น้อง
เออนี่เสือดี เสือดี
มา
ได้
คลิปใหม่แล้ว
จะไปอยู่ไกลพี่กู
ว่า
พ่อน้องเทนใส่อีกเนาะ
มีใช้
คนที่สองเนี่ยโอ้ย
มาตรงนี้หมายเลขแปด ผิดพลาดไป เออถือว่ามีใช้คนส่งหมายเลขเก้า จะได้จ่ายบาทไปอีก
หมดเลย ผู้ได้เตะเขา
หมายเลขเก้าสิบสามโอ้มาดี นายประตูหมายเลขเก้าสิบสาม กระปั้นสับไปใช่ไหม
เอาขึ้นมาสั่น ดึงแล้วดึงแล้วพี่น้องใส่กันแล้วผู้ ดูเดือดเลยพี่น้อง
พ่อเต้พ่อเต้เอ้าเอ้า
เอา
ให้เป็นบานตั้งเตหน้าประตู
ทางนี้พันมาจ้องทางนี้ว่าพี่น้อง เอา
จังได้มือยังดอกบ่เห็นดอกพี่น้องเลย
น้ำอยู่สนามคุณพี่น้องเอ้ยใครผู้ใดอยากเบิ่งนะเขาเบิ่งคลิปช่องยายเงิงเด้อพี่น้อง
พยายามเอา
เต็มสนาม
ถือว่าให้มีน้ำใจนักกีฬานำกันเนาะ ถือว่าเฮาไปไหนไม่ได้แพงจังหน่อย
เอาละพี่น้อง
เติมไปกับคุณโดยโดยมา
เออ
อ่าเถอะ อ้วนต่ออ้วนจากเสียปะนี่เว้ย
มีใช้คนส่งตัวมาหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดยังในบ้านเจอไหม
เอาทำไมเฮ้ยเบอร์เจ็ดเฮ้ยเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด
เขาบ่ โอ้ยบางคนพี่น้องเอ้ย
มีเธอมีคน
คนบางหัวบางคน
เอาสิบห้าเอาสิบห้า
เอาละพี่น้องเอาละพี่น้อง
ยิงเข้ามา มาดีมาดีแต่บอกครับ ขับพี่น้องเฮามื้อนี้เนาะตัวเอง มื้อนี้ถือว่ายังบ่ได้แล้วทั้งเฮียกับพูดก็ยังบ่ได้เพิ่นว่า ขอยืนอย่างเดียวเพื่อสิ่งที่หนึ่งมาในงานประจำปีเนาะงานแสดงสลองภาษาจีนสองพันสิบเอ็ด หมายเลขแปดเอาได้มาได้ไหม
เอาคืนได้อยู่บ่เนาะ คนเสียก็หลายค่ะทางนี้ก็
แต่แต่
ฮะ
ประมาณสาม
เบิ่งกำลังใจ
ของซ้าย
เสียพี่น้องตั้งใจขนาด
เปิดไปปีกหมายเลขสิบสี่สีน้ำมันเอากองซ้าย
ดูเดือดขนาดลูกนี่พี่น้อง บ่เข้าบ่เข้ามาแล้ว เอาแม่ครับโอ้โอ้
เออ อันตรายไปพี่น้องหมายเลขเจ็ด ยังไม่บาดหมายเลขสิบเอารถไปเบา เปิดไปเก้าสิบห้าเปิดมาหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดยังได้บาดหนึ่งสองไปหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบไปหนึ่งสองเปิดมาไปยังได้บาดหมายเลขแปดเปิดมาหมายเลขสิบเจ็ดเจ็ดไป เอาไปเลย
ไงง่องแล้วบัดนี้ไงง่องแล้ว
หมายเลขสามเปิดไปเก้าสิบห้าสามไปโอ้
ถึงมือ
ครับ
ไม่ได้
เออว่าจะทำอะไรกันนี่ เปิดมาให้ได้เลย
โอ้ยบ้านออก พี่น้องเอ้ย
อ๋อบ่เป็นอย่างเอาไป
พี่ดานี่ทำไมคะตอนนี้นะเริ่มบ่เห็นยังแล้ว
แปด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 
ว้าโถยับเข้ามาใกล้เขาใกล้เขาเลยพี่น้อง ว้าโถหึ หึ หึ บึกเป็นบึกหึ ใส่หึ หึอะไรพี่น้องมานี่
นม
เนื้อแลกเนื้อเนื้อแนบเนื้อ
ถือว่ามาดีไม่ดีเนาะ เออ สำหรับปัจจุบันนี้ทางน้องเอ็มเฮากำลังหัดเรียนอยู่
อะไรพี่น้อง
เปิดมาหมายเลขของซ้าย โอ้
พอน้องอาเต้พี่น้อง
เปิดให้หมายเลขแปดแปดชักนี้ก็ไป
ทางนี้สิเป็นเขาเจ้ามาเชียร์ทีม เขาเจ้ามาเชียร์ หัวเขาเจ้าทีมพ่อน้องอาเต้พี่น้อง มันม่วนขนาด
เดินมาทางหน้ามีหมายเลขสิบเจ็ดสิบเจ็ดในบานลูกนี้
เบอร์เก้าต้องมาเป็นชาตาถึงได้กินทอง
ถ้าว่าให้โดนัลโดอาจจะยังว่าอยู่ เออเพราะว่า โอ้หมายเลขสิบเจ็ดบ่ให้บ้าน สิบเอ็ด
ตอนนี้ท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้เชียร์ก็นั่งบ่ติดแล้วตอนนี้ มันดุเดือดแฮงพี่น้อง เออ ท่านบ่ยืนบ่ได้แล้ว มันดุเดือดขนาด
นมงยอดเข้าไปนม ปัจจุบันนี้ศึกษาเพียรอยู่ทางมขสวรรณเขตเติมมาให้หมายเลขเก้าสิบห้า
เอา
เก้าสิบห้าหลอกล่อเข้าโพดานหนึ่งกับสองไปเจ็บไปประตูหนึ่งกับบ้าน
สนามกระดูเดือดเพราะสนามพี่น้องเอ้ยผม คนเชียร์กระดูเดือดไปนำ
ปัจจุบันนี้ฮุบเดือดเอาสายเข้าไป บาลูนี้ หนึ่งสอง ผิดพลาดจากหมายเลขเก้า เอถือขโมยหมายเลขสิบเจ็ดไป ยังยิงไม่ได้หมายเลขแปดหมายเลขแปดเติมหมายเลขสิบเลขสิบโดนโดยังไม่ได้หมายเลขแปด ดินได้หรือเปล่าอาขโมยไป โอ้
แม่ยังแม่ค่ะได้ยินเสียงแจ้วแจ้วอยู่ โอ้ย
หมายเลขห้ามีเทน
เด้ จะเล่นแล้วลูก แม่บ่าวเทินหักกันลงมาพี่น้อง
นะ มาให้ใครแน่สุดนะ เติมให้มีทุนมีทุนเติมเก็บไปมีใส่คนส่งเติมยาวเข้ามา
ทีมพ่อน้องอาเต้ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยลูกหนึ่ง
เก็บไปให้หมายเลข สิบเจ็ด สิบเจ็ดยังเนี่ยมา หมายเลขแปดกดปากเติมไป หมายเลขสิบหมายเลขสิบหมายเลขแปด ทางมามีโดโดโด เก้าสิบห้า หายังเป็นบานโยนทางนามง เก้าสิบห้า ดินเบา
อ่าเธอพี่น้องพอน้องอาเต้ออกมาผักเซากินน้ำลาพี่และน้องพอกันคลิปหนาอยู่ที่แม่สุขุสุบนเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้องไปแล้วเด้อสบายดีกำลังมันดูเดือดพี่น้องเอ้ย